EP สอง ค่ะ checklist อาหารช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเรา กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะคะ คลิปถัดไปจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันดีๆมาฝากกันอีกนะคะ ทุก เจ็ดโมงเช้าอัพคลิปทุกวันก่อนไปทำงานกดฟังได้เลยค่ะ หัวหอมใหญ่และต้นหอมแนะนำหั่นทิ้งไว้ สิบห้า นาทีก่อนค่อยกิน เวลาที่หั่นแล้วทุบไว้จะมีสารชื่ออัลลิซิน สารนี้ไม่ค่อยทนความร้อน แต่ถ้าหั่นทิ้งไว้ สิบห้า นาทีจะทำให้คงตัวได้ดี ส่วนสีขาวของต้นหอมมีสารที่ช่วยต้านเชื้อโรคได้ พริกหวานค่ะ แนะนำกินหลายๆสี อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนและวิตามินซี และปริมาณสารประกอบต่างๆจะต่างกันในแต่ละสีค่ะ ถ้าอยากได้ครบกินหลากหลายสี ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงด้วย รากบัวค่ะ คนญี่ปุ่นแนะนำให้กินทุกวัน อุดมไปด้วยสารแทนนินและกรดคลอโรจีนิก ช่วยยับยั้งอาการภูมิแพ้ได้ รวมถึงการแพ้เกสรดอกไม้ด้วย กินต่อเนื่องทุกวันร่างกายจะแข็งแรงขึ้น เนื้อสัตว์ต่างๆ กินได้แต่กินให้กระจายกันและสมดุล เพราะเนื้อสัตว์แต่ละชนิดมีกรดอะมิโนโครงสร้างต่างกันค่ะ ตับหมูตับไก่จะมีธาตุเหล็กเยอะ แต่เนื้อวัวจะมีสังกะสีมากกว่าเนื้อประเภทอื่น ถ้าเป็นวิตามิน บี หนึ่ง ต้องเนื้อหมู หอยนางรมต้องกินคู่กับน้ำมะนาว สังกะสีสูงเป็นอันดับต้นๆในบรรดาอาหารทั้งหมด ยิ่งบีบมะนาวเข้าไปจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมสังกะสีได้มากขึ้น ไข่กินอย่างน้อยวันละหนึ่งฟอง มีโปรตีนชนิดที่ดีซึ่งร่างกายขาดไม่ได้ อุดมไปด้วยสารอาหารวิตามินซีและธาตุเหล็ก กินได้กินให้เต็มที่แต่ไม่มากเกินไปนะคะ กล้วยค่ะ ไม่ว่าจะดิบหรือจะสุกก็ดีทั้งคู่ กล้วยดิบจะเป็นแป้ง ตัวนี้ย่อยยากช่วยปรับสมดุลลำไส้ กล้วยสุกช่วยเพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาวได้ กินด้วยกันกับโยเกิร์ตอร่อยสุดๆ ส้ม ตัวผิวส้มก็มีประโยชน์นะคะ มีวิตามินซีเยอะช่วยให้ เอ็น เค เซลล์เนี่ยทำงานได้ดี มีเบต้าแคโรทีนโทแซนทีนต้านอนุมูลอิสระ ตัวเปลือกมีคุณค่าทางอาหารสูงมาก ชาเขียว มีสารชื่อคาเทชิน ในชาเขียวร้อนจะช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้ ส่วนในชาเขียวเย็นช่วยเสริมให้แมคโครฟาจทำงานดีขึ้น แอลมอนด์กิน ยี่สิบสาม เม็ดใน หนึ่ง วัน มีเส้นใยอาหารช่วยปรับให้สภาวะลำไส้เราดี มีวิตามิน อี เยอะเด่นเรื่องต้านอนุมูลอิสระ มีเบต้าแคโรทีนฟลาโวนอยด์ ฟังจบแล้วนะคะ ลองไป checklist กันดูว่าทุกวันนี้เราทานอาหารอะไรช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันกันบ้าง ใครภูมิคุ้มกันต่ำลองไปทานกันดูนะคะ